ค่ะเราก็จะไปเตรียมทรายหยาบนะคะเพื่อมาเทลงบล็อก ที่ ทำแบบนี้ไว้นะคะ ถ้าใครเพาะเยอะก็ทำกว้างมาหน่อยนะคะหรือถ้าใครเพาะไม่เยอะก็ แนะนำว่าให้เป็นแบบ กระถางนะคะ ก็แนะนำว่าให้ทำแบบเป็นกระถางนะคะ มีเศษขยะหรือเศษไม้อะไรก็เก็บออก คิดว่าน่าจะพอแล้วเราก็ ปาดเลย มีเศษหินเศษใบไม้ก็เก็บออกนะคะ เพื่อจะได้ ทำให้เขาเรียบๆเนาะ เราก็เกลี่ยพื้นที่ให้มันเสมอกันนะคะ ประมาณนี้เลย หลังจากนั้นเราก็ ลดน้ำลงไปในทรายหยาบนะคะ ให้ชุ่มนะคะ แนะนำว่าเป็น อะไร บัวรดน้ำจะดีนะคะมันจะ ทั่วถึงแบบเสมอกัน อันนี้จะทำบ่อยแหละ ก็ลดให้ชุ่มค่ะ ให้ชุ่มลงไปถึงพื้นข้างล่าง ก็จะ เป็นสภาพแบบนี้เนาะก็สามารถเอามือจิ้มจิ้มดู ว่า น้ำมันชุ่มลงไปถึงไหนแล้วนะคะนี่ถึงแล้ว ก็เอาประมาณนี้นะคะไม่ต้องแบบว่าให้มันแฉะมากนะคะ เนี่ย กำก็ยังเป็นก้อนได้ แต่ไม่ถึงกับแฉะ จนบีบออกมาแล้วมี น้ำนะคะก็กำแล้วเป็นก้อนแบบนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาเม็ดผักหวานที่เราเตรียมไว้นะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าใครมีเยอะก็ทำ เยอะเนาะอันนี้ก็มีเยอะพอสมควรค่ะ เป็นรอบๆไปนะคะเพราะว่าเอาลงจากต้นมาไม่พร้อมกัน เราก็ ทำการแปะ เป็นแถวไปเลยค่ะ แบบนี้นะ แปะลงไป แปะลงไปแบบนี้เลย ก็แปะจนกว่า เมล็ดที่เรามี จะหมดเนาะ ก็กดลงไป ก็ไม่ต้องแปะชิดกันมาก แปะไปเรื่อยๆ เรียงเสร็จแบบนี้แล้วก็ เราก็ทำการปิดโดยเอามือลูบๆแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือ จะไปตักเอาทรายหยาบมา โรยเลยก็ได้นะคะ ตักมาโรยแบบนี้เลยก็ได้ง่ายดีแล้วเราค่อยรดน้ำใหม่อีกที ก็ดูว่าเขา ปิดสนิทดีไหมนะคะ แต่ถ้าว่าเราเห็นว่าดินชุ่มอยู่แล้วไม่ต้องรดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณ3วันนะคะ เม็ดเขาก็จะเริ่มแตกเป็นรอยนะคะ แต่รากยังไม่งอกออกมานะคะ10วันนู่นนะคะ ถึงรากเขาถึงจะงอกนะคะ อันนี้จะไม่ลดอีกนะคะ เอาแบบนี้เลย เพราะว่าดินชุ่มอยู่ แต่ถ้าเรา ทำไปสักพักแล้ว ดินมันเริ่มแห้งเราก็สามารถมาเติมน้ำได้นะคะ ก็ เติมน้ำให้ดินชุ่มเพื่อที่จะเลี้ยงให้รากเขา งอกออกมาเนาะ ก็10วันรากเริ่มงอกนะคะ ก็ประมาณ15วันรากก็จะยาว ก็มาตะกุยดูว่าพอใจหรือยังว่ารากยาวเท่านี้แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราปิดไอ้ หน้าดิน แล้วนะคะ เราก็ใช้ถุงพลาสติกค่ะ ใช้ถุงพลาสติก แนะนำว่าเป็นพลาสติกสีดำนะคะ แต่อันนี้มันหาไม่ได้เนาะ ก็คลุมปิดหน้าเขาไว้ค่ะ เพื่อป้องกันการระเหยของน้ำไม่ให้มันระเหย ออกไปไวเกิน นะคะ แบบนี้เลย อันนี้จะเอากระสอบมาปิดทับอีกทีหนึ่ง เพราะว่า เพื่อเก็บ ความร้อน ในนี้นะคะ ค่ะ หลังจากปิดแบบนี้แล้วนะคะ ก็ ประมาณ 4-5 วันเราก็มาเช็คดูนะคะ เพื่อดูความชื้นในนี้ว่า มันได้ไหมนะคะ ว่าน้ำมันแห้งหรือยังนะคะ ถ้ามันแห้งเราก็ทำการรดน้ำเพื่อเพิ่มความชื้นนะคะ เพื่อจะ เม็ดผักหวานก็จะได้สร้างรากนะคะ ก็ทำแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเห็นว่าดินแห้งเราก็เติมน้ำค่ะ เพื่อให้มันมีน้ำที่จะไปเลี้ยงรากนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอันที่จะทำประมาณ 4-5 วันนะคะ เดี๋ยวจะมาพาตะกุยดูก่อน ว่า เป็นยังไงแล้ว เอาหาไม่เจอ แตกหรือยัง นี่นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นรอยแตกๆขาวๆแบบนี้นะคะ นี่คือสภาพ ประมาณ5วัน อันนี้จะไม่ได้มาดูมันนะคะ น้ำมันแห้งเพิ่งลดไปเมื่อเช้านี้เนาะ มันก็จะช้านะคะ ถ้าเราเติมน้ำช้ารากมันจะไม่งอกนะคะ ฉะนั้นก็ควรจะหมั่นดูนะคะ
ยิ่งทำในที่โล่งแบบนี้เนี่ย ถ้า เราทำแบบนี้เราควรจะทำในร่มนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะ โล่งอยู่นะ ปิดไว้ค่ะ
นี่ค่ะสำหรับใครที่ทำไม่เยอะก็ทำใส่กระถางแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็รดน้ำลงไปแปะเม็ดลงไปแล้วก็ใช้ถุงคลุมไว้แบบนี้นะคะ อันนี้คือ10 กว่าวันเนาะ น่าจะถึง15แล้ว15บางเม็ดก็ยังออกไม่ยาวนะคะ15-16 วันได้ นี่ ค่ะ บางเม็ดก็ จะยาวแบบนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็ต้องตะกุยเบาๆนะคะเพราะว่า เดี๋ยวไปโดน รากเขาหักนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องระวังมือนะคะ เม็ดเขาก็จะแตกๆแบบนี้ มีหิน นะคะ แล้วก็ตะกุยเบาๆก็ดึงค่อยๆดึงขึ้นมา นี่ค่ะก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ก็บางต้นก็จะยาวบางเม็ดรากก็จะยาวบางเม็ดก็ยังรากจะสั้นอยู่ค่ะ นี่คือ10 กว่าวัน15-16 วันได้ นี่นะคะ อันนี้พิเศษหน่อยออกมา2ราก ถ้าเราพอใจแล้วเราก็นำไปปลูกได้เลยนะคะถ้าใครจะเพาะลงถุง ก็แนะนำว่าเอามาทำแบบนี้เลยนะคะเนี่ย เพาะลงถุงทำไมถึงต้องเพาะลงถุง ถ้าใครจะนำไปเปิดไปปลูกในพื้นที่ที่มัน แห้งไม่มีไอ้พืชพี่เลี้ยงเยอะอย่างนี้นะคะคือ ค่อนข้างที่จะโล่งอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าเอาเมล็ดงอกมาเสียบไว้ในถุงเพาะก่อนนะคะแล้ว รอให้เขาโตมีประมาณสัก3ใบ4ใบ แล้วดูว่ารากเขายังไม่ออกนอกถุงก็นำไปตัดก้นถุงแล้วก็ปลูกเลยนะคะมันจะค่อนข้างโตไวถ้าทำแบบนี้ในพื้นที่โล่งนะคะ หรือถ้าใครแบบว่ามีพื้นที่เตรียมไว้แล้วมีร่มอะไรเตรียมไว้ให้แล้วเนาะ ก็สามารถเอาเมล็ดงอกเนี่ย ไปเสียบแปะๆได้เลยถ้าอยากให้มันโตไวก็เราไปขุดหลุมไว้รอไว้เป็นเดือนแล้วก็หมักปุ๋ยคอกไว้เลยนะคะ หมักปุ๋ยคอกไว้ จนกว่าปุ๋ยคอกจะย่อยสลายหมดความร้อนเนาะเราก็เอาเมล็ดงอกที่เตรียมไว้ก็ไปเสียบณตรงนั้นเลยนั้นก็โตไวเหมือนกันค่ะ ค่ะจบคลิปแล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง Facebook Fanpage แล้วก็ทางช่อง YouTube เกษตรบ้านฉันให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ